ด่วนช็อกโลกอีกแล้ว อิหร่านได้จุดโทษ แต่สุดท้ายซัดเต็มเสาร่วงตกรอบฟุตซอลโลก การแข่งขันฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพปี สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบสี่ กันยายน ถึง หก ตุลาคม ที่ประเทศอุซเบกิสถานรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ทีมชาติอิหร่านท็อปหนึ่งของเอเชีย เพิ่งที่จะชนะฝรั่งเศสมา แล้วก็มีประเด็นดราม่าหลังเกมด้วย พบกับทีมชาติโมร็อกโกทีมอันดับ หก ของโลก เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก กันยายน ผลปรากฏว่าทีมชาติอิหร่านเพิ่งสร้างชื่อในแมตช์หยุดโลกกับทีมชาติฝรั่งเศสมา โดนโมร็อกโกนำไปก่อน หนึ่งต่อสี่ ในการแข่งขันครึ่งแรก ก่อนที่ครึ่งหลังอิหร่านจะไล่มาอยู่ที่ สามต่อสี่ ประตู กระทั่งผู้ตัดสินเป่าจบเกม แต่เมื่อผู้เล่นอิหร่านร้องให้ผู้ตัดสินตรวจสอบ วี เอ อาร์ วิดีโอตัดสินว่าโมร็อกโกมีการทำฟาวล์ในจังหวะวินาทีสุดท้ายหรือไม่ ก่อนที่ผู้ตัดสินจะตัดสินให้อิหร่านได้จุดโทษ มีโอกาสที่จะลุ้นตีเสมอ ปรากฏว่าอิหร่านวิ่งมายิงจุดโทษด้วยซ้ายชนเสาเต็มๆ ทำให้อิหร่านไม่สามารถที่จะตีเสมอได้ จบเกมโมร็อกโกเอาชนะทีมชาติอิหร่านไป สี่ต่อสาม ประตู ส่งผลให้อิหร่านร่วงตกรอบฟุตซอลโลก พลาดที่จะเข้าไปพบกับบราซิลตามที่พวกเขากลัวไว้นะฮะ คือ ก่อนหน้านี้ถ้าใครรู้นะฮะว่า กรณีรอบแบ่งกลุ่ม ก่อนหน้านี้มีประเด็นดราม่านะฮะเรื่องอิหร่านนะพยายามที่จะหลบหนีบราซิล เจอฝรั่งเศสแล้วเล่นไม่เต็มที่เต็มร้อยไม่อยากจะชนะอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งมองข้ามโมร็อกโกไปสุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถที่จะผ่านทีมชาติโมร็อกโกได้สำหรับช้างศึกของเรานะฮะวันนี้อย่าลืม สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็ตามลุ้นตามเชียร์เจอฝรั่งเศสเราก็ต้องล้มฝรั่งเศสให้ได้นะฮะเพราะว่าอิหร่านร่วงไปแล้วฝรั่งเศสจะร่วงตามอิหร่านไปหรือเปล่าก็ต้องตามลุ้นฮะคืนนี้ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีคลิปนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เข้ามาแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ทัพโต้เล็กของเราต่อไปอัปเดตข่าวสารสั้นสวัสดีครับ